안녕 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mena Noona นะครับเอาจริงๆนะทุกคนคนที่จะมาดูคลิปนี้นะก็จะมีอยู่สามประเภทหนึ่งก็คือคนที่ไม่รู้ว่าจะแต่งตัวกับ Jordan 1ยังไงสองก็คือคนที่แต่งตัวเป็นอยู่แล้วแค่อยากรู้ว่ามีนาจะพูดอะไรสามก็แต่งเป็นแหละแต่แค่อยากมาฟังมีนาเฉยจะได้เพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองว่าแบบทำเหมือนที่มีนาบอกหรือเปล่าแต่ไม่ว่าจะเพราะเหตุผลอะไรก็ตามนะคะมีนาก็ให้ใจไปเลยนะที่ทุกคนเข้ามาดูคลิปนี้นี่นะคะ Jordan หนึ่งนะคะทุกคนรองเท้ายอดฮิตคลาสสิกแล้วก็เป็นหนึ่งในตำนานรองเท้า streetwear culture คือถ้ารองเท้าปล่อยในปีหนึ่งเก้าแปดห้าเดี๋ยวมีนาอีกคู่หนึ่งคือถ้ารองเท้ามันปล่อยในปีหนึ่งเก้าแปดห้านะคะจนถึงตอนนี้นะก็ยังฮิตอยู่คือมันไม่ธรรมดาแล้วปะมีนาว่าทุกคนนะคะก็น่าจะเห็นใน ไอ จี เต็มไปหมดเลยนะแล้วเราก็คงสงสัยนะคะเว้ยทำไมคนที่ใส่เนี่ยมันเท่จริงๆเลยเราก็เลยมีความคิดที่ว่าเราต้องเท่มากแน่ๆเลยแล้วเรานะคะก็เอาเงินฟาดไปนะแล้วก็ซื้อมาคู่หนึ่งแต่พอดูตัวเองในกระจกแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบทำไมไม่เท่เหมือนใน ไอ จี เลยวะเราทำอะไรผิดวะมันต้องเป็นเพราะรองเท้าแน่ๆเลยรองเท้ามันไม่ได้ผิดอะไรโอเคนะ Jordan หนึ่งนะคะมันดีอยู่แล้วเชื่อมีนานะเพราะมีนาก็เสียตังค์กับ Jordan หนึ่งไปเยอะเหมือนกันคือถ้าบอกว่ามันดูไม่ดีเนี่ย
They ask you how you are, you just have
Fun fact นะคะทุกคน Jordan หนึ่งกับ Jordan โฟร์นะคะเป็นรองเท้าจอแดนสองรุ่นที่เอซบ็อกกี้เลือกใส่เกี่ยวไหมไม่เกี่ยวหรอกอะต่อถ้าถามมีนานะคะมีนาว่ามีอยู่ห้า step นะคะที่ทำให้เราแต่งตัวกับ Jordan หนึ่งแล้วมันเท่ step แรกนะคะเราต้องรู้กันก่อนนะว่า Jordan หนึ่งไม่ได้มีอยู่แค่แบบเดียวแล้วก็แต่ละรุ่นนะคะก็ให้ความแตกต่างกันนิดหน่อยแล้วพอเรารู้นะคะเราก็จะรู้ว่าคู่ไหนนะที่มันเหมาะกับเราก็ตอบโจทย์กับเรามากที่สุดปัจจุบันนะคะตอนนี้ Jordan หนึ่งนะคะมีอยู่ห้าแบบเลยนะทุกคนหนึ่งเลยนะคะทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะคะก็คือ Jordan หนึ่ง High ที่มีนาถืออยู่แบบนี้อันนี้นะคะมันเพิ่งออกใหม่นะคะอาจจะแตกต่างจากอันนี้นิดนึงอันนี้นะคะทำเลียนแบบ โอ จี นะคะปีแปดห้าส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นรุ่นธรรมดาปกตินะคะที่ทุกคนน่าจะเลือกซื้อกันใส่มีนารู้สึกว่า Jordan หนึ่ง High แปดห้านะคะกับ Jordan หนึ่ง High ธรรมดามันไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ก็เลยเอามารวมกันเลยอ่ะเดี๋ยวอธิบายกันง่ายๆเลยนะคะทุกคนอันนี้นะคะเป็น Jordan หนึ่ง High ข้อสูงนะที่ทุกคนจะเห็นหลายๆคนนะคะดาราอินฟลูเอนเซอร์แบบเยอะมากใส่ใส่กันเอาจริงๆนะคะมีนาก็มีแค่ Jordan หนึ่ง High อย่างเดียวเลยนะซึ่งสีนะคะก็มีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็เท่ๆทั้งนั้นด้วยส่วนราคานะคะก็มีตั้งแต่โหดเกินไปนะคะจนถึงราคาแบบพอรับได้ต่อไปนะคะก็จะเป็น Jordan หนึ่ง Mid นะคะทุกคนอันนี้มีนาไม่มีนะเดี๋ยวมีนาขึ้นรูปให้ดูคือมีนาก็ไม่รู้จะอธิบายไงนะคะทุกคนนึกภาพตามนะ Jordan หนึ่ง Mid นะคะมันก็อารมณ์เหมือนพี่คนกลางนะคะที่พ่อแม่ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เพราะคนส่วนใหญ่นะคะจะเทไป High ไม่ก็ Low ไปเลยนะแล้ว Nike นะคะเขาก็รู้ด้วยนะคะทุกคนเขาก็เลยไม่ค่อยปล่อยสีสวยๆของ Jordan Mid ออกมาเท่าไหร่นะจนปีที่แล้วนะคะมันก็มีสีที่แบบโอเคอยู่และที่มันแตกต่างกับ Jordan หนึ่ง High นะคะก็คือตรงลิ้นรองเท้านะคะทุกคนมันจะเป็นโลโก้ Jumpman นะคะไม่ใช่ Nike Air แบบนี้นะคือแบบตรงเนี้ยมันจะใหญ่แบบใหญ่มากนะคะมีนาว่า Nike Air สวยกว่าเยอะเลยต่อมานะคะก็คือ Jordan หนึ่ง Low นะเป็นรองเท้านะคะที่ใส่สบายกว่าคู่อื่นๆนะคะเพราะว่าเป็นข้อต่ำนะอากาศมันถ่ายเทสะดวกนะคะเหมาะกับซัมเมอร์อะไรพวกนี้แล้วก็ยิ่งกับอากาศประเทศเรานะก็คือเหมาะมากๆแต่ก็ต้องดูดีๆนะเพราะว่าพวกสี โอ จี กับสีที่เพิ่งปล่อยออกมาใหม่เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันอยู่นะคะมันไม่เหมือนกันนะตรงลิ้นนะคะทุกคนถ้าเป็น โอ จี นะคะมันจะเป็น Nike Air ส่วนถ้าเป็น Colorway ใหม่ออกมานะคะมันจะเป็น Jumpman นะซึ่งพอมันเป็น Jumpman นะคะตรงลิ้นรองเท้านะคะมันจะยาวกว่าปกตินะไม่รู้สึกว่ามัน ดูแปลกๆต่อมานะคะก็จะเป็น Jordan 1 เค โอ อันนี้นะคะก็จะเป็น Jordan 1ที่ใช้ผ้า canvas ทำนะคะทุกคน คือมันก็เพิ่งปล่อยไปนะคะทุกคนสีชิคาโก้นะมีนาว่ามันก็สวยดีนะ แต่มีนารู้สึกว่าคนไม่ค่อยซื้อใส่นะคะ เพราะว่ารองเท้า canvas นะคะมันดูแลยากมากกว่ารองเท้าหนังนะและสุดท้ายนะคะที่เพิ่งมีออกมาเลยนะก็คือ Jordan 1 Zoom อันนี้นะคะก็จะใส่สบายหน่อยนะคะ เพราะว่าพื้นรองเท้านะคะมันเป็นซูมนะ ถ้าเป็น Jordan 1แบบอย่างอื่นมันจะแข็งอะแต่สีแต่ละสีที่ปล่อยออกมานะแบบ คือตรงที่หุ้มผ้อนะคะ ทุกคนมีน้ำไม่รู้จะเรียกว่าไงแบบ มันจะเปิดออกมานิดนึงแล้วมันจะเห็นแบบข้างในอะแบบโฟมข้างในมีนะรู้สึกว่ามันไม่สวยเลยอ่ะพอตอนนี้นะคะเราก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าคู่ไหนตอบโจทย์เรามากที่สุดและยังไงต่อ เราก็ต้องมาดูกันนะคะ ว่าเราผูกเชือก Jordan 1แบบไหนอ่ะทุกคนทุกคนน่าจะเคยเห็นนะคะ คนที่ผูกเชือกรองเท้าที่มันเป็นแบบเส้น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 อย่างนี้นะหรือแบบเส้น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 อย่างเงี้ยหรือว่าแบบถักเป็นตารางหมากรุกนะอันนั้นมีนาพูดจริงๆนะอย่าทำกันเลยนะคะ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวมีนานะคะจะ scope ง่ายๆเลยนะคะ ทุกคนมันจะมีอยู่สองแบบนะ ก็คือผูกเชือกแบบปกตินะคะ ทุกคนแต่ว่าเว้นไว้สองรูนี้ไม่ก็รูเดียว คือถ้าเราผูกหมดทุกรูนะคะ บางทีมันแบบพอมันแน่นๆแล้วเนี่ยมันทำให้ทรงขาเรามันแปลกๆนะ ผูกแบบนี้นะคะ มันจะมีความแบบสบายๆนะคะ ไม่แน่น แต่มันก็ไม่ได้ชิลแบบขนาดแบบต่อไปนะ แบบนี้นะคะ มันก็คือดึงเชือกให้มันหลวมๆแบบนี้หมดเลยนะทุกคน มันจะให้ความรู้สึกแบบชิลๆนะคะ แล้วมีนาก็ลองใส่จริงๆอ่ะ มันไม่หลุดเท้านะคะทุกคน คือมันอาจจะเหมือนหลุดนะคะ แต่ว่ามันไม่หลุดนะทุกคน แล้วก็มันไม่บีบเท้านะคะ ถ้าคนเท้ากว้างนะ น่าจะชอบแบบนี้นะสองลูกนี้นะคะ มันก็จะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันอยู่นะ แบบอย่างเงี้ย มันก็จะมีความแบบเนี้ยบ ส่วนอันนี้นะคะ ก็จะมีความแบบ casual นะคะ ชิลๆ แบบสบายๆ สบายมากๆ อ่ะ เราก็ได้รู้จอแดนมันแบบที่ถูกใจแล้ว แล้วก็วิธีผูกเชือกที่เราชอบแล้ว แล้วยังไงต่อ ถ้าเรายังรู้สึกไม่เท่เนี่ย ให้ลอง step ต่อไปเลยนะ ก็คือเลือกกางเกงที่มัน complement กับรองเท้า อันนี้นะคะมินาจะใช้ Jordan 1 High เป็นตัวอย่างนะคะมินารู้สึกว่าคนส่วนใหญ่นะคะจะใส่ Jordan 1 High เนี่ยแหละ มีนานะคะจะเลือกวิธีใส่กางเกงสองแบบละกันนะ ก็คือแบบที่ทุกคนน่าจะเคยเห็นกันบ่อยๆนะคะ ใน ไอ จี ใน Sneakerhead อะไรพวกนั้นนะ ก็คือกองกางเกงนะคะบนรองเท้า ส่วนใหญ่นะคะจะใช้กับกางเกงที่มันค่อนข้างเข้ารูปนิดนึง อาจจะแบบปลายขานะคะ เล็กลงมาหน่อยนะคะ แต่ไม่ถึงขั้นรัดอะไรขนาดนั้น คือถ้าใครอยากใส่แบบกางเกงปลายกองๆนะคะ ให้ผูกเชือกแบบนี้นะ มันจะได้มีพื้นที่เยอะขึ้น แบบนี้นะคะ ก็คือคนที่ชอบโชว์รองเท้าไปเลยนะคะ อยากให้รองเท้าเนี่ยเห็นชัดๆมินาแนะนำนะคะ ให้เลือกกางเกงที่มันไม่ค่อยเยอะ เพราะมันจะไปกองๆกับรองเท้านะคะ คนที่ใส่กางเกงแบบนี้นะคะ คืออยากให้รองเท้าเนี่ยเด่นที่สุด ก็อย่าให้อะไรไปแย่งกับรองเท้า ก็เลือกสีที่มัน neutral นิดนึงนะคะ อาจจะเลือกใส่เป็นกางเกงยีน กางเกงสีดำ กางเกงสีเทาอะไรแบบนี้นะ ที่มัน complement กับรองเท้าของเรา แบบที่สองนะคะ เป็นสิ่งที่มินาชอบใส่นะคะ และมินารู้สึกว่าสมัยนี้นะคะ คนก็ใส่กันเยอะมากๆ ก็คือเอากางเกงนะคะคลุมรองเท้าไปเลย ส่วนตัวนะคะมินารู้สึกว่าพอทำแบบนี้นะคะ มันจะทำให้ขาเราเนี่ยดูยาวขึ้นนะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ก็ต้องเป็นกางเกงนะคะ ที่ปลายขาเนี่ยไม่แคบมากนะคะ คือทั้งหมดทั้งมวลนะคะ มันสามารถใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงทุกเพศเลย คือมินารู้สึกว่าพอกางเกงที่มันคลุมๆรองเท้าไปเนี่ย มันทำให้แบบรองเท้านะคะ เป็นส่วนหนึ่งของชุดนะ ที่ไม่ใช่แบบเด่นที่สุด เดี๋ยวนี้นะคะมินารู้สึกว่ามินามองรองเท้านะคะ เป็นส่วนหนึ่งของชุดมากกว่า แบบไม่จำเป็นต้องโชว์อะไรขนาดนั้นมินารู้สึกว่ามันดู seamless นะคะ ไม่ดูเป็นแบบบล็อกบล็อกบล็อกแบบ flow มากกว่า ก็ง่ายๆนะคะ ทุกคนก็แค่หากางเกงตัวหนึ่งนะคะ ที่มันเท่ๆแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบนะคะ เพราะมีรู้สึกกางเกงเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญมากเลยนะ ก็เพราะกางเกงนะคะ เป็นตัวเชื่อมระหว่างรองเท้ากับเสื้อ ถ้าจะเอาแบบ safe safe นะคะ พยายามเลือกกางเกงที่แบบว่าเออไม่แบบว่าสะท้อนแสงหรืออะไรเยอะแยะเกินไปนะ แบบมีสายนู่นนี่นั่นนะคะ โยงไปโยงมาอะไรแบบนี้ ถ้าจะเอา safe นะ แต่ถ้าเรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่นะคะ ก็ทำไปเถอะ ถ้าเรามีกางเกงตัวที่เราชอบแล้วนะคะ แล้วก็มาใส่กับ Jordan วันของเราแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบแปลกๆแบบมันดูไม่ค่อยเข้ากันเลยงั้นก็ลองดู step ต่อไป ใช่ Jordan วันมันเท่นะคะ แล้วก็ทรงรองเท้าเนี่ยมันเท่ แต่เราได้ลองคิดเรื่องสีของรองเท้ากับเสื้อของเราหรือยัง ให้ดูว่าสีเสื้อผ้าที่เราเลือกมานะคะ มัน complement กับสีรองเท้าของเราหรือเปล่า วิธีที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ ทุกคนก็คือใส่เสื้อผ้าสีดำไม่ก็ขาวนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบเลย พอทำแบบนี้นะคะ ทุกคนรองเท้านะคะ ก็กลายเป็นจุดเด่นของเราไปเลยนะ แล้วก็ให้สีนะคะ มันไปเด่นที่รองเท้าของเรา แบบนี้นะคะ เป็นอะไรที่มีนาค่อนข้างทำบ่อยนะคะ แล้วก็เห็นหลายคนนะคะ ก็ทำกันเยอะขนาดคันเย่นะคะ สมัยก่อนก็ยังทำเลย แต่ถ้าเกิดเรานะคะ อยากลองไปอีกระดับหนึ่งเราก็ต้องมารู้นะคะ วิธี match สี basic กันก่อนนะอ่ะเนี่ยอย่างแบบนี้นะคะ สีแดงนะคะ คนปกติก็น่าจะ match กับสีแดง หรือว่าสีน้ำเงินนะคะ คนก็จะ match กับสีน้ำเงินอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งมันก็ไม่ผิดนะคะ ทุกคนใครๆก็ทำนะคะ มีนาก็ทำแต่ถ้าเราอยากแบบดูเท่ขึ้นเนี่ยให้ลอง match สีจากคู่ตรงข้ามดู มีนาเชื่อนะคะว่าทุกคนนะคะน่าจะเคยเรียนกันแหละตอนประถมอะ color theory ซึ่งมีนานะคะก็ชอบเอา complementary color นะคะ หรือว่าสีคู่ตรงข้ามนี่แหละมาใช้ อย่างนี้นะคะ ถ้าสีแดงอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะ match คู่กับสีเขียว แต่ไม่ใช่สีเขียวแบบเขียวคริสต์มาสนะ เป็นเขียวแบบเขียวขี้ม้าหน่อยอะไรประมาณนี้ หรือว่าสีเขียว olive นะคะ สีเขียวแบบไม่ไหม้อะไรแบบนี้นะ เพราะถ้าเขียวแบบเขียวแปนก็จะเป็นคริสต์มาสนะ คือจริงๆ color theory นะคะ มันมีอีกเยอะนะคะ มันมีอีกหลายแบบอะแต่มีนารู้สึกว่าสิ่งที่เข้าใจง่ายที่สุดนะคะ ก็คือสีคู่ตรงข้าม อ่ะเดี๋ยวมีนานะคะทิ้งลิงก์ color theory นะคะไว้ข้างล่างนะคะ จริงๆมีนาก็ทำคลิปเกี่ยวกับสีไปแล้วเนี่ยแหละ ก็ลองไปดูกันได้อ่ะก่อนจะไป step สุดท้ายนะคะ เราต้องมาขอบคุณสปอนเซอร์คลิปนี้กันดีกว่า มีนาเองก็ช่องมีนานะคะ มีอีกหลายคลิปเลยนะคะ เกี่ยวกับแฟชั่น streetwear vlog ไลฟ์สไตล์อะไรพวกนั้นนะคะ ก็ติดตามกันด้วยนะคะ ก็นั่นแหละช่วยกันไลค์คลิปนี้กันเยอะๆนะคะ ทุกคนมันจะช่วยดันคลิปนี้นะคะ ไปให้ถึงแบบหลายๆคนมากขึ้นนะ โอเค ถ้าเราลองทำตาม step ทุกอย่างแล้วนะคะ แล้วเราไปเดินส่องกระจกเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเรายังรู้สึกมันไม่เท่ มันไม่เหมือนคนอื่นเขา อันนี้นะคะมีนาว่าเราต้องมาที่ step ที่ห้านะคะ ทุกคน ก็คือเราต้องมั่นใจหน่อย ถ้าเรายังไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ แล้วใครจะมามั่นใจในตัวเรา คนที่เราเห็นว่าเขาแต่งตัวเก่งๆเนี่ย แล้วก็โพสท่าเท่ๆใน ไอ จี หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราจะเห็นเลยนะคะว่าเขาเนี่ยมั่นใจในตัวของเขา คือมันจะออกมาทางสีหน้านะคะ ท่าทาง attitude คือถ้าเรามั่นใจนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยดูดีขึ้นแบบเยอะมากๆเลยนะ คือไม่จำเป็นเรื่องแค่การแต่งตัวนะคะ ทุกคน คือทุกเรื่องจริงๆนะ มีนาว่ามันช่วยนะ ถ้าเรากลัวนะคะ หรือว่าไม่กล้านะคะ ก็เริ่มจากแต่งแบบ simple เรียบๆนะคะ ทุกคน มันไม่ผิดนะ ถ้าไม่กล้า match สีนะคะ ก็ลองใส่ดำล้วนไปก่อนก็ได้ หรือว่าลองแต่งตามคนอื่นไปก่อนแล้วค่อย adapt ให้เข้ากับตัวเอง คือไม่ต้องรีบแหกกฎนะคะ ถ้าเรายังไม่รู้กฎนั้นดีพอ คือรองเท้า Jordan วันนะคะ มันเท่อยู่แล้วนะคะทุกคน เราแค่ต้องรู้ basic การแต่งตัวบางอย่าง มันก็จะช่วยยกระดับชุดนะคะ ได้เยอะเลย สรุปง่ายๆเลยนะคะ อย่าคิดมากนะคะ มันก็แค่รองเท้านะ match สีนะคะ แล้วก็เลือกทรงที่เราชอบ เพราะยังไงนะคะ Jordan วันมันก็เท่อยู่แล้วนะคะทุกคน เราก็เท่เหมือนกัน ทุกคนมองมีนานะคะ มองมีนา เราเท่แล้วอย่าคิดมาก เป็นไงกันบ้างคะทุกคนทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมยังไงก็ลองคอมเมนต์กันได้นะคะ มีนาก็รออ่านอยู่นะเออทุกคนมีนามี TikTok แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวพยายามจะลงบ่อยๆนะ ก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะคะ คือมีนานะคะค่อนข้างมือใหม่กับ TikTok มากๆเลยนะ คือยังไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้างนะ แบบเพิ่งเล่น ก็ลองไปกดติดตามกันได้นะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ หรือว่าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้มีนาด้วยนะคะ เวลาคลิปใหม่มาจะได้แจ้งเตือนพี่ทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้มีนาด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้มีนานะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบายนะโฮเมีย
Mm, I'm driving in the dark and sitting on your